เป็นการเริ่มวันใหม่ ด้วยสภาพอากาศที่เลวร้ายขั้นสุด แม้เราจะถูกฝึกมาอย่างหนักแต่ทั้งลมที่กระหน่ำและฝน ที่สาดซัดย้อนสอนจากล่างขึ้นบน เพราะลมหวนจากก้นหุบ เล่นเอาผมหนาวสถานวาบ ผนวกกับอาการผวาที่เจ้าวันลบมาหาเมื่อกลางดึกซึ่งไม่ใช่ความฝันเขาจากไปด้วยการค่อยๆสลายไปทีละน้อยต่อหน้าต่อตา กระทั่งเนื้อเยื่อชิ้นสุดท้ายจากศีรษะบนตัก ไม่หลงเหลือจนนิดเดียว และผมก็นั่งตาค้างผวาเฮือกๆเป็นระยะ กระทั่งแสงแรกของวันปรากฏขึ้นจางๆนั่นล่ะ ความหวาดหวั่นที่ไม่เคยเป็นมาก่อน จึงพอทุเลาลงได้บ้าง พลทรง และพลย้อย ซึ่งรับหน้าที่เป็นยามกะสุดท้ายเองก็ยังสับสนเช่นกัน ราวกับเขาซึ่งอยู่ห่างจากผมไม่ถึงสิบเมตร ไม่รู้ตัวเลยว่า ผมนั่งหัวโดเป็นเสาหินนับสองสามชั่วโมง เราจัดการเรื่องมื้อเช้ากันตามมีตามเกิด พยายามให้เป็นไปตามความเร็วที่สุด เพื่อให้เสียเวลาน้อยที่สุด แล้วจึงเริ่มเคลื่อนขบวนลงจากที่ตั้งแรกไปยังจุดหมายต่อไป ซึ่งห่างร่วมหกกิโล มันเป็นการเดินเท้าหกกิโลที่ลำบากยากเข็น และไม่สำเร็จตามเป้าหมาย หลายต่อหลายครั้ง ที่หยาดฝนซึ่งเทลงมาจากด้านบน ถูกลมซัดเข้าหน้า ผ้าบรรโจที่สวมกันฝนกระพือเป็นปีกนก จนแทบทรงตัวไม่อยู่ และหลายต่อหลายครั้งเช่นกันที่เท้าของผมบ้างลูกทีมบ้าง เหยียบผืนหญ้าที่ทั้งชุ่มทั้งสูง ตามทางที่เราแทรกตัวไปจนถลายลงสู่เบื้องล่าง ห่างนับเป็นช่วงตัว เพราะไม่เห็นว่ามีหลุมมีร่อง ระยะห่าง สิบถึงสิบห้า เมตรต่อคน เพื่อป้องกันไม่ให้เป็นอันตรายต่อทีม หากมีคนใดคนหนึ่งเหยียบกับระเบิด ต้องร่นเหลือเพียงห้าเมตร โดยมีชาวบ้านกระสายขนาบข้างไม่ก็ตามหลังนั่น คือระยะที่มองเห็นเบื้องหน้าได้พอลางๆเกินกว่านั้นภาพในคลองจักษุ จะเป็นเพียงม่านฝนขาวพร่าไปหมดเท่านั้นเอง อากาศขมุกขมัวพร้อมกับเมฆฝน ทำเอาผมถามตัวเองอยู่บ่อยครั้งว่า นี่คือช่วงเวลากลางวันจริงๆหรือ เหตุใดมันจึงมืดปานช่วงโพลเพใกล้ค่ำอยู่ตลอดเวลาไม่มีแสงสว่างเช่นนี้เล่า หัวหน้า แบบนี้เห็นจะไม่ไหว ต้องหาที่พักกันก่อนแล้วครับ พลเกียรติซึ่งรับหน้าที่เป็นหน่วยกล้าตายนำหน้าตะโกนผ่านวิทยุสื่อสารผมเองก็คิดแบบเดียวกันทว่ามันยากนัก ไม่ว่าจะมองไปที่ใด ก็เห็นเพียงพุ่มไม้สูงท่วมหัวเพราะสอพาเราเดินแทรกลุยป่ารกชัด นั่นก็เพื่อป้องกันไม่ให้เป็นที่สังเกตเห็นหากมีศัตรูหรือพวกเผ่าจาจา อยู่บริเวณที่เราผ่านเพราะเราอยู่ในเขตของพวกมัน ซอบอกเราแบบนั้น ป่ารกดงหนามลมฝนที่แต่ละเม็ดแทบทะลุผ้าคลุม ต้องผิวกลายเปล่าๆโล่งๆทีหนึ่งเจ็บแทบดิ้นตาย เป็นทั้งคุณและโทษในขณะเดียวกัน ซอบอกว่าการเดินทางการเคลื่อนที่ ในช่วงเวลาที่เกิดลมฟ้าลมฝนหนักกว่าทุกวันเช่นนี้ปลอดภัยเพราะเผ่ายาจาจะอยู่ในแต่ที่ตั้งของมัน หอหรือป้อมปราการ ซึ่งมีชายฉกรรจ์แม่นหอกแม่นธนูเองก็ไร้ความหมาย เรามองไม่เห็น ฝั่งนู้นเองก็ไม่ต่างกัน เมื่อปรึกษากันแล้ว แม้จะเป็นผลดีที่มีร้ายในคราวเดียว แต่เรื่องสุขภาพของลูกทีม สำคัญพอๆกับภารกิจ และนั่นเองจากการเดินเฉียงลงด้านล่างทีละน้อย จำต้องฝืนสังขารเดินย้อนขึ้นที่สูง ท่ามกลางความลาดชัน และเลื่อนปราดปานฉาบทับด้วยน้ำมันเครื่องเพราะซอ บอกว่าห่างขึ้นไปราวสามร้อยเมตรเศษทางทิศตะวันตก มีไม้ใหญ่ขึ้นเป็นดง สามารถใช้เป็นที่ป้องกันลมฝน และการตรวจตราของเผ่ายาจาได้ ดงไม้ที่ว่านี้เผ่ายาจาไม่กล้าเข้า ชั่วโมงเศษหลังจากนั้น เราจึงถึงดงไม้ใหญ่ที่ว่า นี่นับเป็นเวลาที่ชั่วช้าที่สุด แม้จะเดินขึ้นเขาเลยทีเดียวสำหรับผม และเชื่อเหลือเกินว่า คนอื่นๆในทีมเองก็ไม่ต่างกัน สิ่งที่น่าอัศจรรย์จนแม้แต่พลหิน ที่ว่าใจแข็งใจหินยังเหลียวมองรอบด้านอยู่บ่อยครั้ง คือความสงัดราวกับเสียงโครมๆของธรรมชาติด้านนอก ถูกตัดฉับสกัดกั้นด้วยกำแพงที่มองไม่เห็น ภายในดงที่ซอแนะนำ ส่วนใหญ่แล้วเป็นไม้ที่คนไทยเชื่อว่ามีอาถรรพ์ตะแบกประดู่ตะเคียน ซึ่งล้วนแต่สูงเสียดฟ้า พื้นด้านล่างเปียกชื้นจากหยาดฝนน้อยเหลือเกิน น้อยจนผมอดคิดไม่ได้ว่าน้ำจากฟ้า จงใจเลี่ยงดงแห่งนี้ไม่ให้เปียก แล้วเอาความเสมอภาคไปซัดใส่ตำแหน่งอื่นอย่างหนักหน่วงแทน ซึ่งมันเป็นความคิดที่หากผมพูดให้ใครฟัง เขาคงคิดว่า ผมบ้าไปแล้วอย่างไม่ต้องสงสัย ในดงนี้ไม่น่าไว้ใจพอๆกับด้านนอกนั่นแหละครับ ผลนาทีคนเดิมเอ่ยขึ้นขณะทิ้งตัวลงนั่งข้างผม ในฐานะที่เป็นทั้งบัดดี้ และผู้คุ้มครองเจ้าหน้าที่โครงการเพียงคนเดียวในหน่วยของผม หมู่ก้านเขาฝากบอกมานะครับว่าเวลานี้เหมาะสมที่สุดแล้ว กับการจะล้วงเอาของขลังออกมาอาราธนา กับพวกชาวบ้านกระไสเองก็ไม่น่าไว้ใจ หมู่บ้านเดียวที่เหลือรอดมานับร้อยปี แล้วไหนจะตลอดเวลาที่เราเดินทางจากที่ตั้งมาตรงนี้อีก ฉันรู้ ผมจึงพูดขึ้นก่อนที่เสียงของประโยคต่อไป จะเล็ดลอดออกมา มีแต่พวกเราที่สะทกสะท้านกับความเลวร้าย ของอากาศกับพื้นที่ ซอกับคนของเขาเดินสบายตัวเลยทีเดียว จ่าเองก็สงสัย เขาถาม เสียงบ่งบอกถึงหลากหลายความรู้สึก เอาเถอะ ตราบที่เขาและคนของเขา ไม่หันปืนหันมีดใส่เราก็เป็นมิตรกัน เราจำต้องปล่อยเวลาให้ผ่านไป จากนาทีเป็นชั่วโมง โดยไม่สามารถทำอะไรได้เลย เนื่องจากภาพและเสียงด้านนอกดงยังบอกให้รู้ว่า ฝนยังไม่ทุเลาความรุนแรงเลยจนนิดเดียว นาฬิกาข้อมือของผม ถูกยกขึ้นมามองนับครั้งไม่ถ้วน จนหมู่ก้านรองหัวหน้าชุด ซึ่งเป็นสหายอีกคนหนึ่งของผม ที่สนิทมากพอจะสนทนา โดยใช้สรรพนามกูมึงกันได้ ต้องปรามว่าการกระทำของผม ไม่สมกับเป็นทหารเลย รู้ไหมว่าลูกทีมยิ่งกระวนกระวายใจหนัก เมื่อเห็นว่าหัวหน้าไม่อยู่กับร่องกับรอยแบบนี้ ตกลงมึงกำลังเจอเรื่องอะไรกันอยู่แน่ เรื่องที่หนักใจกว่าสภาพอากาศ และต้องนั่งจับเจ้าอยู่แบบนี้ หมู่ก้านถาม ผมเบือนหน้าไปทางอื่นอย่างจงใจ หมู่ก้าน เป็นคนประเภทที่อ่านใจคนได้ เกือบแม่นยำร้อยเปอร์เซ็นต์เพียงคนเดียว แค่ได้จ้องตากันไม่เกินนาที ก่อนหน้าจะมาเป็นทหารหรือแม้แต่ขณะนี้ เขาก็ยังใช้ความสามารถ ที่เคยฝึกฝนมาในฐานะ นักวิเคราะห์พฤติกรรมอาชญากร ดังนั้นเฉลยหรือผู้ร้ายปากแข็งคนใดที่ถูกจับได้ แล้วต้องรีดเค้นข้อมูลโดยอาการละมุนละม่อม ไม่ใช่การซ้อมแต่เป็นการพูดคุย ซักถามและสังเกตพฤติกรรม จึงเป็นหน้าที่ของเขา ที่ไม่ว่าค่ายไหนก็ต้องการตัว มึง เห็นบางอย่างที่อยู่อีกโลกนั้นใช่ไหม ผมถึงกับสะดุ้งโหยงเล็กน้อยแม้จะเก็บอาการแล้วก็ตาม ความสามารถที่ผ่านการฝึกฝนซึ่งเกิดจากการชอบสังเกตของหมูก้าน มันจะร้ายกาจเกินไปแล้ว สัตว์ร้ายช้างเสือไม่สิ ผีสินะใครล่ะ ถ้าให้กูเดานะ เจ้าวันลบกับทีมของมัน ผมชิงบอกก่อน โดยไม่จำเป็นต้องให้เดา เพราะอย่างไรมันก็ถูกเพ่งอยู่แล้ว มันมาเตือนว่าให้เรากลับไปเสีย ไม่อย่างนั้นจะมีสภาพเหมือนกับ มันและลูกทีม หมู่ก้านเงียบไปครู่ครั้นแล้ว เขาก็ลุกไปทำในสิ่งที่ผมไม่คาดคิดว่า คนที่ดำเนินการทุกอย่างตามหลักวิทยาศาสตร์จะทำ หมู่ก้านเดินไปรอบๆบริเวณ ใช้มือสัมผัสไม้ใหญ่ทีละต้นอย่างอ่อนโยน แล้วไปหยุดยังต้นตะแบกใหญ่ ซึ่งผมสังเกตบริเวณโคนต้น มีมูลดินสูงกว่าโคนไม้ต้นอื่นเรียกว่าเป็นดอนถึงจะถูก นี่ พอคุณสอ ถามหน่อยว่าต้นไม้ต้นนี้พิเศษกว่าต้นอื่นยังไง ป่านี่ ดงนี้ ทำไมจึงเป็นสถานที่ที่เผ่าประหลาดนั่นกลัวนักที่จะเข้ามา เขาถามซอ ซึ่งนั่งอยู่ห่างจากผมไม่เท่าใดนัก ตอบโดยไม่ละสายตาหรือการรามือจากกองไฟเพื่อสร้างความอบอุ่น ที่นี่ ที่นี่คือสถานที่ที่เรียกกันว่าป่าช้า แต่ก่อนดงนี้รวมไปถึงป่ารอบด้าน เป็นที่ฝังศพของชาวหมู่บ้านอื่นที่ถูกเผ่ายาจารุกราน และฆ่าอย่างโหดเหี้ยม เพราะพวกมันฆ่าคนมาก ศพถูกฝังที่นี่มาก วิญญาณผู้ตายด้วยความแค้นเคืองและทรมานจึงมากตาม ต่อให้มันเป็นพวกโหดร้ายแค่ไหน แต่ยังไงไม่ว่าเผ่าใดๆ ก็มีสิ่งเดียวที่กลัวกันจนหัวหด คือความมืดที่มาพร้อมกับผี ป่านี้ดงนี้ เต็มไปด้วยผีตายโหงทั้งนั้น ผมคนเดียวกระมังที่มีอาการกับคำบอกเล่านั้น เป็นครั้งที่เท่าไหร่ไม่ทราบ ที่ขนหัวผมลุกวาบวาบไม่ยอมหยุดตั้งแต่เป็นทหารมา ฆ่าคนด้วยกันตายต่อหน้าต่อตาก็ไม่ใช่น้อยแต่ไม่เคยรู้สึกหวาดกลัวเท่าครั้งนี้มาก่อน แล้วตะแบกต้นนี้ล่ะ ตอบคำถามไม่ครบนะ หมูก้านถามอีก เสียงบอกถึงอาการเค้นเล็กน้อย ราวกับเขามองเห็นบางอย่างและเพียงต้องการถามเพื่อความแน่ใจเท่านั้น นั่นเป็นที่ฝังศพของพ่อผมเอง แกเป็นคนเล่นของอาคม สู้กับพวกเผ่ายาจาจนแรงเฮือกสุดท้าย ก่อนตาย ได้ร่ายมนต์ปกคลุมผืนป่านี่และรอบบริเวณเอาไว้ ให้เป็นสถานที่ปลอดภัย สำหรับใครก็ตามที่ถูกพวกมันหมายหัว แล้วเราก็ได้รับรู้เรื่องราว อันสุดจะยากต่อการทำความเข้าใจ และเชื่อได้ลงจากปากซออีกว่า เผ่ายาจามีตบะบางอย่าง ที่ไม่ใช่มนตราหรือคาถาใดๆในการสะกด และสั่งการใช้งานสัตว์ทุกชนิดในผืนป่า ตั้งแต่สัตว์เล็กอย่างจิ้งหรีด ไปจนช้างแม่แปรก แม้จะเป็นเพียงชั่วคราว แต่ก็เป็นการครอบงำหรือสะกดจิตได้อย่างสมบูรณ์ทว่าที่พวกมันชอบใช้คือเสือนักล่าผู้เย่อหยิ่งและไม่คิดหากินเป็นฝูงล่าตัวเดียว เจ็บและตายก็เพียงตัวเดียวไม่พึ่งพาตัวอื่นเสือเป็นสัตว์เด็ดเดี่ยวทะนงตัว และความเป็นเสือของมันนั่นล่ะที่ถูกเอามาใช้งาน เมื่อเจอกับการสะกดที่เหนือกว่า มันจึงง่ายราวปอกกล้วย แต่จะทำได้ดีผลต่อเนื่อง ก็ต่อเมื่อผู้สะกด มีจิตใจที่ตั้งมั่น ไม่อยู่ในอาการสั่นไหวหวาดกลัวเท่านั้น พวกมัน เผ่ายาจาอะไรนั่นมีกล้าเข้ามา แต่สัตว์ที่พวกมันควบคุม ไม่ใช่ละสิ หมูก้านว่า หันหน้ามายิ้มไม่น้อย หากแต่เป็นรอยยิ้มที่บอกชัดเจนว่าเจ้าตัวกำลังเครียดจัด รอยมีให้เกลื่อนยังพอว่า แต่พวกมันตามเรามาได้ล้อมที่นี่เอาไว้แล้ว ทันทีที่ได้ยินแบบนั้นตามวิสัยทหารซึ่งแต่แรกเราก็นั่งพักกันอยู่เป็นวงกลม หันหน้าออกตามยุทธวิธี ต่างยกปืนประจำกายขึ้นเล็งไปยังรอบด้านซึ่งก็เห็นเพียงผืนป่าและไม้ใหญ่อันร่มครึ้ม จนแทบจะกลายเป็นมืดสลัว ไม่พบความเคลื่อนไหวใดๆเลย ถึงอย่างนั้นคนอย่างหมู่ก้าน ก็ไม่ใช่พวกที่ชอบนำเรื่องแบบนี้มาล้อเล่น อีกอย่าง พลหินเองก็ช่วยย้ำอีกว่า คำพูดของรองหัวหน้านั้นเป็นความจริง ด้วยการที่ใช้กระบอกปืน จับนิ่งไปยังพุ่มไม้หนาตอนหนึ่งหลังต้นตะเคียนใหญ่ข้างต้นตะแบกเจ้าปัญหา ตาซ้ายเขาหลีลงนิดหนึ่งแต่ไม่ถึงกับปิดสนิท นั่นคือลักษณะอาการของคนที่เล็งปืน โดยไม่ยอมทิ้งความเคลื่อนไหวอื่น นอกจากจุดที่ศูนย์หน้าจับเล็งให้รอดพ้นสายตา เสียง เอ็ม โฟร์ ลั่นออกไปไพเราะสนอหู ถากเปลือกตะเคียนต้นที่ว่านิดหนึ่ง ก่อนปะทะเข้ากับบางอย่างที่ซุ่มอยู่ด้านหลังพุ่มไม้ เสียงคำรามชัดเจนบอกถึงชนิดและเผ่าพันธุ์ หลังจากนั้นป่าด้านนอกดงออกไป พลันอุบัติเสียงโครมครามจากความเคลื่อนไหวของสัตว์ ที่แต่แรกพวกมันเอาแต่ซุ่มเงียบ มันคงกระเจิงเปิดเปิงเพราะหนึ่งในพวกพ้องตายโหงแบบไม่ได้ตั้งตัว เพียงเท่านั้น คงไม่พอสำหรับสร้างความมั่นคงและปลอดภัยให้ทีมงาน ทหารทุกนายในทีมรวมถึงตัวผมเองด้วย เห็นความเคลื่อนไหวตรงไหนก็ยิงตรงนั้นถูกบ้างไม่ถูกบ้าง ก็สุดแท้แต่ความเร็วของเหยื่อและความแม่นยำของผู้ยิงไป และมีจังหวะหนึ่ง บางอย่างสวนทางมาเฉียวข้างหูผมพอให้ได้ยิน การแหวกอากาศของมันชัดเจน คงเป็นกระสุนของใครคนใดคนหนึ่งกระมังผมคิด และยิ่งเห็นสีหน้าของพลนาทีและซอ พ่อบ้านกระใส ที่ดูตะลึงกับสิ่งนั้น ที่ผมไม่มีเวลาหันไปพินิจให้แน่ใจด้วยแล้ว มันก็ค่อนไปทางที่คิดไว้ ช่างปะไร เรื่องแบบนี้พลาดกันได้ แม้จะไม่เกิดกับเหล่าทหารที่ฝึกรบมาจนชำนาญ พอๆกับการปิดตากินข้าวก็ตาม ราวสิบนาทีกับการยิงแบบประหยัดกระสุน ยิงอย่างมั่นใจ ว่าอย่างไรเสีย ทรัพย์สินของกองทัพที่พุ่งออกไปนั้นต้องถูกเป้าหมายหมู่ก้าน ซึ่งไม่ห่างจากโคนต้นตะแบกใหญ่ และยังคงยิงใส่บางอย่างที่เขาเห็นหลายนัดให้สัญญาณว่าหยุดยิง เมื่อเสียงปืนเงียบเจ้าตัวก็ยกมือไหว้และกล่าวขอบคุณ ผมได้ยินชัดเจนว่า ขอบคุณครับที่ช่วยชี้บอก เขาขอบคุณใครใครกันที่ชี้เป้า นั่นคือที่ผมคิด และเขาก็บอกอีกไม่กี่วินาทีต่อมา คนแก่แต่แกร่ง คงเป็นพ่อของสอเขากระมัง ชี้บอกว่า พวกมันซ่อนอยู่ตรงไหนบ้าง คราวนี้พ่อบ้านของเราประมาทเกินไปแน่ๆ เพราะไม่ใช่แค่เสือแล้วที่ล้อมเราไว้ พวกเผ่าคนป่าน่ากลัวนั้นก็มาด้วย อาวุธครบมือทีเดียว มึงหวิดตายโหงที่นี่แล้วนะครับคุณหัวหน้า พร้อมกันนั้นเจ้าตัวพยักพเยิดให้ผมหันกลับไปมองทางด้านหลัง และผมเองก็ต้องใจเสียลูกดอกหรือควรจะเรียกว่าลูกศร ที่ใช้ยิงโดยธนูผมเองก็ไม่มั่นใจนัก ปักเดในมุมเฉียงตามความแรงที่ลดลงและองศาของการพุ่ง ห่างจากผมไปราววาเศษเท่านั้น ไอ้นี่กระมังที่เฉียวหูผมเมื่อครู่ใหญ่ที่ผ่านมาซอปรีไปยังจุดนั้นเหลียวมองรอบกาย ถอนอาวุธร้ายแต่โบราณนั้นขึ้น ลำไม้ขนาดนิ้วชี้ผู้หญิงยาวเกือบสามฟุต เก่าและคล้ายจะผุกร่อนจนไม่น่าเชื่อว่ายังสามารถใช้งานได้ หากแต่ส่วนปลายยังอยู่ดีเขาดมปลายลูกศรที่ยังแหลมเนื่องจากทำด้วยหินสีดำแล้วส่ายหน้า ไม่ ไม่ใช่เผ่ายาจาไม่ใช่พวกนั้น ปลายลูกศรนี่ ทำมาจากหินภูเขาไฟแก้วที่หายากในแถบนี้ และยังชุบพิษยางน่อง วิธีแบบนี้ ถึงจะเป็นพวกมันก็ไม่ใช้ เพราะเผ่ายาจาถือตัวเองว่าสามารถควบคุมสัตว์ได้พิษไม่จำเป็น มันเป็นวิธีที่ขี้ขลาด หนึ่งหรือหลายคนในพวกมัน อาจเห็นว่าง่าย เลยเอามาใช้หรือเปล่า พลย้อย พลวิทยุสื่อสารออกความเห็นทว่าซอก็ยังส่ายหน้าซึ่งเต็มไปด้วยทั้งอาการเครียดเขม็งและไม่อยากเชื่ออยู่ในที วิธีการฆ่าด้วยพิษ พวกที่ใช้คือเผ่าราจุนเท่านั้น แต่มันจะเป็นไปได้ยังไงเพราะ เสียงฟ้าผ่าลงยอดไม้ไกลออกไป รับกับคำต่อมาที่ซอกล่าว ราวกับเป็นการเยาะเย้ย เผ่าราจุนที่เขาว่าสูญสิ้นไม่เหลือแม้แต่ตัวเด็กแดงๆหลายสิบปีแล้ว และตลอดหลายสิบปีที่ว่ากับการสู้กันไปมาระหว่างชาวบ้านกระใสและเผ่ายาจา เพื่อแย่งดินแดนการปกครอง และอยู่ยงไปชั่วลูกชั่วหลาน ก็มิเคยมีใครพบเห็นคนอาวุธ หรือแม้แต่วิถีการใช้ชีวิตของเผ่าราจุนเลยสักครั้งเดียว อาจจะเหลือรอด แต่ก็ไม่มีใครรู้ก็ได้นี่นา เอาเป็นว่าตอนนี้เท่ากับว่า เรามีศัตรูเพิ่มขึ้นมาอีกก็เท่านั้น พลย้อยออกความเห็นอีก มันไม่ใช่เท่านั้น อยู่ไม่อยู่ซอก็ตะเบงเสียงดังลั่นจนทุกคนสะดุ้ง ท่าทีและสีหน้าของเขา บอกชัดว่านี่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆที่จะปล่อยผ่านไปได้ง่ายๆนั่นเล่นเอาพลย้อยชักสีหน้า ทำท่าจะปรี่เข้าหาเรื่องเขาแต่ก็ได้เพื่อนทหารคนอื่นช่วยรั้งตัวเอาไว้ เพื่อให้ทุกอย่างกระจ่าง หรืออย่างน้อยความตึงเครียดของสถานการณ์ลดลง ผมจำต้องขอให้ซอ บอกเหตุผลและเล่าทุกอย่างให้ฟังโดยละเอียด สองเผ่านี้ ยาจาและลาจุน โหดเหี้ยมพอๆกัน ต่างกันตรงที่วิธีการพวกมันใช้เท่านั้น แต่อย่างไรเป้าหมายก็เป็นไปในทางเดียวกัน กำจัดเผ่าอื่นๆ และหมายจะเป็นกลุ่มเดียวที่จะครอบครองพื้นที่ ที่มีแต่ความเขียวครึมและอุดมสมบูรณ์ ซอเล่าว่า ในสงครามชิงอาณาเขตใต้ผืนป่าทางตอนใต้ เมื่อร้อยปีก่อน มีหลากหลายชนเผ่า ที่เคยอาศัยและสู้กันอย่างดุเดือด ชนิดที่ว่ากลิ่นศพ หากไม่ถูกคนเผ่าเดียวกัน นำกลับหมู่บ้านเพื่อทำพิธี โดยจะเผาหรือฝังก็สุดแท้แต่ความเชื่อ โชยคลุ้งตามลม จนจมูกคนที่มีชีวิตแทบเสื่อม และหนึ่งในชนเผ่าที่หลากหลายที่ว่านั้น ก็มียาจาและลาจุนที่โหดเหี้ยม สังหารมนุษย์ด้วยกันหากเป็นเผ่าอื่นยังไม่เลือกหน้าเพศและอายุ แม้เผ่าราจุนจะได้เปรียบเผ่าอื่น ตรงที่อาวุธนั้นแข็งแรงเพราะทำจากหินภูเขาไฟแก้ว หรือที่รู้จักกันในชื่อ หินออฟซิเดียนซึ่งจะพบได้ก็ต้องเป็นพื้นที่ที่มีภูเขาไฟ ที่ทั้งดับแล้วและรอการปะทุทว่า เขตภาคใต้หรือตลอดช่วงชายฝั่งของทะเลอันดามัน ไม่มีบริเวณที่ว่า จึงไม่ทราบว่าเผ่านี้ ไปหาหินอันมีค่าและคงทนถาวร มากมายพอจะทำอาวุธติดตัวทุกคนในเผ่า ซึ่งมีมากกว่าร้อยชีวิตมาจากไหน และอีกอย่างที่ได้เปรียบคือเผ่าราจุน เชี่ยวชาญในการใช้พิษทุกชนิด ตั้งแต่ยางของสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำไปจนพิษจากพืชในป่าถึงอย่างนั้นความชาญฉลาดที่ว่าที่ควรจะกลายเป็นเกราะกำบัง และอาวุธร้ายทำลายศัตรู ก็เป็นดาบสองคมที่บาดมือตัวเองเพราะมั่นใจในอาวุธ จึงขาดการฝึกฝนอย่างเอาเป็นเอาตาย ยังผลให้ไร้ฝีมือ ทำนองเดียวกันกับทหาร ต่อให้มีปืนที่ทันสมัยรุ่นใหม่ล่าสุดอยู่ในมือ แต่ขาดวิธีการฝึกฝนและการใช้งานเป็นประจำ สุดท้ายมันก็เป็นแค่เครื่องมือ ที่ไม่แม้แต่จะใช้ป้องกันชีวิตตัวเองได้เท่านั้นเอง เผ่าราจุนที่เก่งแต่เรื่องการลอบใช้อาวุธ และพิษในการโจมตี ถูกเผ่ายาจาและเผ่าอื่นๆราวีอยู่ไม่ขาด สุดท้ายก็ล้มหายตายจาก ผู้หลักผู้ใหญ่ นักรบที่ทำอาวุธเป็นใช้อาวุธได้ ตายก่อนจะทันสอนรุ่นหลังๆให้ชำนาญเช่นเดียวกับตนสุดท้ายของท้ายสุด ราจุนก็หายไปจากผืนป่าแดนใต้อย่างสมบูรณ์ ขณะที่ซอเล่าเรื่องในอดีต ซึ่งผมเองก็ยังสงสัยว่า เจ้าตัวรู้เรื่องโดยละเอียด ปานอยู่ร่วมทุกช่วงเวลาของเหตุการณ์ได้อย่างไร แต่ก็เดาเอาว่า ฟังจากปากของผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้าน ตามวิสัยทั่วไปนั้นเองกระมัง คนอื่นๆในทีมเดินสำรวจที่เกิดเหตุหลังรายงานทุกอย่างกับหมู่ก้าน และพันให้เจ้าตัวหน้าเครียดซีดเผือดลง ทั้งหมดจึงมารายงานผมอีกทีหนึ่ง และคำยืนยันพร้อมหลักฐานก็เล่นเอาผมตัวเย็นเฉียบ นอกจากซากเสือดำเสือดาวเสือโคร่ง ซึ่งยังสดใหม่และตายด้วยกระสุนปืนแล้วยังมีอย่างอื่นที่ไม่น่าจะลุกขึ้นมาเข็นฆ่าพวกเราได้ ไม่แม้แต่จะขยับตัวด้วยซ้ำ มือข้างหนึ่งมีปลอกแขนทำจากเปลือกไม้ ซึ่งผูกพอๆกันกับแขนที่สวม ซึ่งตลอดทั้งช่องที่เห็น ตั้งแต่ศอกไปจนถึงปลายนิ้วทั้งห้าอยู่ในสภาพกระดูกเก่าแห้งกรังและมีคราบดิน จากที่ผมเห็นสงสัยพอๆกับว่ามันขยับได้อย่างไร เหตุใด ข้อต่อทุกส่วนจึงยังเชื่อมติดกันได้ โดยไม่มีกระดูกส่วนใดหลุดหาย มือนี่ มือข้างนี้ ผมเอามาจากซากที่อยู่ในสภาพเดียวกัน มันถือธนูอยู่ กว่าจะกระชากให้หลุดจากตัวได้ก็ยากพอดู และจ่าครับ มันตายเพราะโดนกระสุนเจาะกะโหลก ให้ตาย ตอนนี้ผมอยากได้เซอร์ทาลีนสักแผง กอกปากแล้วหลับยาวๆไปเลย พลนาที ผู้นำแขนกระดูกและคำบอกเล่าอันน่าเหลือเชื่อมาบอกกล่าวเซอร์ทาลีน เป็นกลุ่มยาช่วยรักษาอาการซึมเศร้าหรือเครียด มีผลให้ง่วงซึม และแน่แล้วว่าเขาพูดเล่นตามวิสัยแต่สีหน้าและแววตาของเขา ไร้ซึ่งความสนุกสนานครึกครื้นใดๆให้เห็น ใช่แต่เขาเท่านั้น คนอื่นๆเองก็เช่นกัน ต่างก็ไม่อยากจะเชื่อสายตา สีหน้าบอกชัดเจนแบบนั้น ซอ ซึ่งปรีสวนกลับกลุ่มทหารไปยังจุดที่พลนาทีนำแขนข้างที่ว่า เดินกลับมาพร้อมสีหน้าที่เครียดกว่าหลายเท่า เสียงของเขาเบา ขาดห่วง ปานดังมาจากที่ไกลแสนไกล และกว่าจะมาถึงโสตประสาทให้พวกเราทุกคนได้รับรู้ ก็ต้องผ่านเครื่องกีดขวางนับสิบนับร้อย เผาราจุนโครงกระดูกนั่นชุดอาวุธ ทุกอย่างบอกว่า เป็นของเผ่าราจุนไม่ผิดแน่ มนต์คนตาย มันกลับมาแล้ว ใครคนหนึ่งในหมู่ชาวบ้านกระไสกุทานจากนั้นก็เรียกเสียงฮือฮา อันเป็นไปในทางบาดหวั่น รวมทั้งสีหน้าของพวกเขาทุกคน ไม่เว้นแม้แต่ผู้นำ ที่ตลอดเวลานับตั้งแต่เจอกัน ปั้นหน้าเคร่งขรึมแทบทุกวินาที อะไร อะไรคือมันคนตายหรือซอ ผมถาม แม้จะเข้าใจในความหมายเพราะชื่อมันตรงตัวอยู่แล้ว ผีปีศาจอสูรกาย อะไรก็ตามที่ใช้เรียกคนที่ตายไปแล้ว และฟื้นกลับมายังโลกนี้อีกครั้ง พวกนั้นจะปลุกคนที่ตายขึ้นมาใช้งาน ด้วยคาถาที่ไม่มีใครเคยได้เรียน ไม่มีใครแก้ได้ ไม่เคยมีคนรับรู้แม้อักขระสักตัวเดียว เพราะมันเป็นมนต์คนที่ตายแล้วเท่านั้นที่เรียนได้ เรื่องนี้เคยเกิดขึ้นแต่ก็นานมาแล้ว แล้วมันก็จางหายไปแล้ว บ้านกระไสนอกจากถูกเผ่ายาจาโจมตี ยังมีครั้งหนึ่งที่เกือบล่มสลายเพราะคนตายคนเดียว ใคร ผมถาม รับรู้ได้เลยว่าเสียงตัวเองสั่นพร่า ซามา หมอผี แล้วก็เป็นหนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้งบ้านกระไส ซอว่า หันมาสบตาผมแล้วกล่าวอีก เกินร้อยปีมาแล้ว คุณทหารเขาตายและฟื้นกลับมา พยายามล้างหมู่บ้าน ที่ตัวเองร่วมสร้าง มันเป็นเรื่องเล่าที่สืบต่อกันมารุ่นสู่รุ่น มันเกิดขึ้นเกินร้อยปีมาแล้ว อาจเป็นสองหรือสามร้อยปี หรืออาจจะมากกว่านั้นด้วยซ้ำไป